ก็ดีใจเลยเนาะเพิ่นไดนมาเฮ็ดใหเฮาก็เป็นเก่งๆอยู่น้องนี่เก่งเด้เสื้อไปโอเคแต่ของเก่งคนมันบบอันนั้นเวลาเฮาทายยุดทางเน่บางคนมันบ่หลายเขาเขาเฮาคอนโทรตัวนั้นได้แต่ว่ากลางเว็นนี่กลางแต่ข้อเสียมันก็คือิมีหน่อยคันๆันเย้แล้ว ่นมเ yeah, <yeah>, yeah. น,น้มแนแชนแนลวาสานวาสานลุยเลยพี่น้องปอกปลายเบอร์สุขภูจุทานเด้อสบายดีทานผู้ชมทางฝั่ง,งลาวฮาวสวัสดีเอฟซีทางทานผู้ชมทางฝั่งไทยและต่างประเทศพี่น้องมือนีหนึ่นงมเน้มแชนแนลสาวลาวไต่หา้าพามา เ็ดตามข้ามคอกับคือเพลงเพลงเก่าเนาะเพลงทาอีทของน้องเนี้ยมชีวาได้บอกไปว่าถามมันหอนมือนวิวย่มได้หันสีเฮตุ m ็มวมิวสิกวิดีโอเพลงให้ทุกคนได้ฟังได้ฮับได้เบิ่มได้ส้มกันภายในปี2024นี้ Baby, i s gonna be alright. เคยอยู่คนเดียวบนนี้ได้ตามสบาย ปกสิบห้ามาเหตุเออตามข้ามคอนอกข้ามคอของ FC กัว่าน้องแนวเอ้ยจะกัเหตุ MV ซ้าให้มันแล้วมันทัวเขากัอยากบึงว่าสันใน MV นี่กสิมีร้ายผู้ร้ายคนพี่น้องแน่นอนมีผเอกน้องพี่น้องนจากน้อยสิสิสะเลยพเอกมือนี้พ่เอกเป็นมือกล่องห้ยเดิมพี่น้องเดิมผ่าเอกสุดรอเฮาแต่สิไปเบิงบรรยากาศก่อนนอกพี่น้องรอว่าเฮามาถ่ายทําอยู่ไซยังจังไหมีวสิทธ์เพลงน้องแนมแสนแนวเพลงแดดเป็นจังไสิบาไปเบิงเพราะว่าเขาหาถ่ายอยู่เทิงดาด มุ้นมุ้นเลรนมานหักสิเออบีบมาโอเคปะ่ะอันนี้ไม่ต้อเขายูนี่สันซ้ำไหมเนาะสิสัสนซ้ำเนาะเดี๋ยวห้าสิบห้าคืนไปเบิ้งดาดฝาสนะั่นเที่ยงยูนี่ก็บเป็นหันซีซีหนึ่งกัาเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวพี่เนาะป่ะเซิงว่าห่างอ่อนไทยทำยูทั้งดาดฝาสันส่นสั่นเทิงเนาะแล้วน็ฟก็คือว่ามันงามพนาจะกระเบิ้งที่ขนาดสั่นลุมกันยังงามปานนี้พี่เนาะ ก็เลยเลือกสถานที่นี้แล้วก็จะพาไปเบิรงทีมงานว่าไผถ่ายเข้าเนอไอเนาะเขามีแน่เนะระว่างโต๊กเด้อลอะไรเอากะแสให้งานพายเอ็มวีเนาะื้อนี้เนาะแจ้งอยู่ต่วาทิตโอเคพี่ลายคอยู่แป๊บแทนอันนี้ก็คือ บรรดาทีมงานเท่าเนาะพี่น้องนะ้องมีไผเนี่ยกะซิมี่เป็นลักกัะคือไอโจ้เนาะทุกคนไอโจ้ลาวใต้เฮาเองเนาะแจ้งอยู่บะแจ้งอยู่เจ้าได้ยู่บะเ,เออไฟเห็ดเอาใส่แนียนจนไอ,อไอโจ้เป็นจยงไรหูซึ้งว่าคิ้วแน่นแห้งเป็นบะ ยังไม่ได้พักกวันนี้แต่สักยังไม่ได้พักก็เลยว่าตรง,งนี้มันกลาดคิ้วเลยเนาะห้เพลินมาเหีดให,ห่าก่อนเนาะเพราะว่าได้เ่ากันไรวแต่เดือนก่อนพอดีอายนะได้มากปากสี่ก็เลยว่าเออส่วนอายนัดกันมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ งานจวนงานออกมาดีแน่นอนออกมาดีแน่นอนเนาะคอนเซ็ปต์ดีคอนเซ็ปต์ด้วยไล่คนกับสีหูจา้าไกโจผ่านหูผ่านตาผ่านอ่าไลา่ได้ยินตลอดเนออยู่หานยังต่างๆสีหน้าเพลงไกโจก,กับสีด่างแหงเนาะก็คือดังชีวาลักลากักบคือสีม,มีเพลงเศร้าเล่านะฮักกับสีนอแล้วก็เฮ็ดนำ่ำศิลปินหลาเฮาหลายฐานในเดือพี่น้องเดือไยโจเหล่าไตนะก็ดีใจเลยเนาะเพิ่นไหนมาเฮ็ดไหนฮาก็เป็นเก่งๆอยู่น้องนี่เก่งเลยเสื้อไบโตเก่งแต่น้องเก่ง ตอนนี้ตอนนี้ก็าลังเห็นอย่างอยู่เซตติ้งน้อยหนึ่งเพราะว่าอยากให้มันมูดมันโทนมันออกมาดีนะเราต้องได้ตั้งเซตติ้งไว้มันไายกลางคืนกับกลางเวรนี่มันมันอยากกลัวกันจังไดวจยจวกลางคืนมันก็สืมีความสะดวกบอลที่ว่าคนมันบอันนั้นเวลาเขาทายยุดทางเนี่ยบางคนมันบบหลายเขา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 คนโทตัวนั้นได้แต่ว่ากลางเวนนี่แต่ข้อเสียมันก็คือมีน้อยขันขันวาไซต์ตู่ กล้องเทปอดีนะว่าของเฮามันกะดดน้อยได้เออของเฮากะดีดีเติบได้พี่น้องได้กล้องเฮาเนาะอ่านคือมื่อนี้นี่กะทีมงานเฮามีไอ้โจ้เนาะแล้วก็มีจอนเนาะทุกคนมีจอนแล้วก็มีน้องกาลน้องสงการแล้วก็ซีซ์แนนเอ้ามากมากมากพายีบีเฮาเขามาเลยกะได้มากอ่าสบายดีพายีบีดีพีพีมาห่างพีดซีซ์มันคือสีเห็นเฮาเออ อ่เขาสัมผัสเนาะเป็นจังไงได้มีความบุ้งึ้งในไลฟ์มาเป็นภผยเอก็มวีละกล็หลินเป็นแฟนเกาาน่าให้อ่ะจาของเพลงอ่กก็มีความตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นแน่หนึ่ง <laughs> เพราะว่าเฮากำลังขังแหลกในเฮามาอันนี้ เขามาถ่ายน้กนยาการมาถ่ายทําเพลงน้ากันเพราะว่ามันเก่มันก็เป็นเพลงแหล่องเอรยแนย่ว่าสันสาจะเคยได้ยินผพานหูอยู่ที่เพลงนี้เพลงตองบอเป็ญญน,นยังนอซื้อเพลงของน้องเนานออาแล้วกาส่วนซีถันจับจูดคือกันอันนี้กาแซทห้าทรงห้าแต่เสาเนอ โทรไปเลยเนาะแม่หมอเออไอ่โทรไปว่าอยากให้ซีถามว่าเป็นเพลงเก่งวีไฮแน่ว่าสี่เพราะว่าเพียงเพียงนี้มันเกี่ยวกับแบบว่าเออแบบว่ามาอันคืนหอดแฟนก่อแฟนเก่ายังจะสี่หนาว่าจังสันซาเออถ้าซีดมากนะพายวันนี้มากับมูผู้เก่าอะไรผู้ตุ้ยแน่เออผู้ตัวมากนักการค้าคพิ่นตลอดเนาะเอาเดี๋ยวสัมผัสแต่ละคนน้องก้านน้องก้านนั่งป้าถูกเย็นตะขาเย็นตะขาวเหรอ เออเป็นจใจในสงการเจ้าสิได้เป็นมือที่สามทองเพลงนี้เนาะเจ้าสิได้หยาดผู้บ่าวเอื่อยไปได้ในเหนือเหลืองได้โอ้ยเนาะมาปินปินว่ะค่ะเนี่ยโอเคเจ้าสิหยาดผู้บ่าวเอื่อยไปได้เจ้ามีความรู้สึกไนมเหได้รู้สึกซาใจ ผู้ชื่งซาใจมะแั่แรงมากแรงมากว่าปกติก็เป็นคนผู้หูผู้ดีหักเดียวใจเดียวหะแต่ว่ามันจําเป็นก็ต้องแบบจริงจริงมันกับเวอรสินป็นได้ดอกเป็นเห็ดแบบเป็นเอเมเนี่ยนี่นะเออมันเวอร์เป็นต้นองเขาหะนะมืเออเขาเป็นเขาเป็นคนสวยตัวแถมเขาเป็นคนสวยเนาะพี่น้องเนาะสวยดีติวิงสาวเนี่เกือบไปเหยียบมาทั้งใจเย็นเใจเย็นเป็นทั้งคนสวยเตือนกับสวยแมนบะแมนเออมือนี้ก็โอเคอยู่เนาะแต่ว่าน้องๆหันย่างโบ้ในเขาสากซึ่งสางนี่ก สิเป็นสาของเนีกมกนเนาะทุกคนเนาะจะในกาฝากทุกคนติดตามในเด้อว่าสิเป็นจังไรเนาะซึ่งเพลงนี่กาสิโปอยในวันที่1ิบเดือน1ิบนี่ทาวาท่านเนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนเขาไปกดติดตามส่องเดี๋ยวหน้องเนมจะขืนหูไปให้แล้วกัขขืนลิง ต่คอมเมนต์จะปักมุดไปหายเดอ้อผู้ใดอยากฟังเพลงฮาวมวนๆนอกกากสโลงก็สโลงหนึ่งหมื่นวิวนอกาพี่น้องนอกกาดีใจร้ายก็บรกเลคืดว่าคนสีฟั่งหอนหนึ่งหมื่นเพราะว่าเหตุตอนนั้นกะคืดว่าเออคือสีบม่มีผู้ฟัง่งดอกแต่กะมีผู้ฟั่งเซย์นะมันก็เป็นงยังสีแบบว่าเนือปื้มใจกับขอพระคุณทานผู้ชมผู้ฟัง่งเอฟซีทางฟังเล่าฟังไทยแล้วก็ฟังต่างประเทศเดอ้อพี่น้องเดอ้อเดวยวเซให้เบิงก่อนวิวเป็นกระเขินนไปจังไหนเนาะบอลที่เข้ามาถ่ายเนาะทุกคนนี่อัน้กะสิเป็น ห,หายเครดิตฐานเพิ่นเดอ้ขอฮัวฮัลคออนุญ,ญาตหานเพิ่นเก่าจี๊หนึง่งเนาะเป็นคาเฟ่ปากเซ่กระเปิดบ่ฮั่นดนที่ว่าที่ดีทันมาก์ทีมันนี่บอลน,นี่แหละมันเป็นคือฮอร์บอลจอดยวนเจสินะมันก็เป็น,นยังคีอแบบว่า,วาเออคนบ่ฮั่นไหนเอยมาทายร้ายนี่ก็ได้มาเนาะพี่นอ้นองเนาะเพียเขาเหลิมสแตนบายอะไรเรือยทุกคนการสงการเวสระซีดมาจ้าวเห่เกิดเนี่ยซีด อกากาศสีไทยเบืง้งบรรยากาศนาะวัดสิจงางไหนี่ยยังจงากไหนเน่ไดตัวนมัมารลกเราเอวาเาเนะอไนเอาตัวนี้มาเาเ่ย่อหที้องว่าาไทยอันนึงก็เือจตาเปลียจบนาะมั็จะมีตัวนี้เนาะให้ไทยคนเลยนะโอราตัอะไรเาตั้หมดแล้วอตัวนี้ลี่ยน Gracias. เาหนกับาน่อ้ยยิโมันมีสองแบบหน้า แล้วแหละเนาะส่วนตัวนั้นเท่าสิมมาทายเป็นส่วนที่สามพี่น้องก็เป็นการที่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบเป็นเวลาเกือบเกือบสิบโมงแต่ว่าห้ากาได้สองสองสถานทีเพราะว่าเท่าลิสต์ใบหันเป็นสี่หรือหาสถานทีเท่าลิสต์ใบที่ว่าอยู่ในเอ็มบีเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นสามแบบอ่ะพี่จะได้กับอยากให้เบิ้งตื่อยู่ในเอ็มบีหันเหรนาอทุกคนเนอะเดี๋ยว้องนี้มกะสิปลปอยลงอยู่ในสองเอ็นยเยียมหรือว่าสองแหนมเนาะ อีกสถานที่ที่สามสวนี้เป็นสถานที่ที่สามะอแต่ว่ากำลังไอโจกกำลังเส็จก่อนอยู่เฮ้ยแพงดีต้แพงถ่ายได้เนาะไอๆยับรถในขั้นใดขั้นใดไอ้เราสียเต้น้ตงเงี้ยหรอ เออเอาโอเคมีสักขาดว่าตะกองขาดว่าสิแล้วจักงเนาะตะกองนาะประมาณสิบเอ็ดสงโมงสิบเอ็ดสิบสองโมงกับตีหนึ่งเนาะพี่น้องก็คืนกับว่าแบบพ่อสิแล้วไวใบแล้วยีมาองมาเบิ้งสซูนขึ้นสิมาเด็ดเดพี่น้องเพราะว่าต่ตจังหันกินเดิมเนาะแล้วก็หอมากเอร่อยอู่ได้ถังนี้นะไอ้โจว่าจะก็ไป กินจริงจังโพเพแปลว่าเออบอวอกแต่แรกเนาะก็ใส่อยู่เนยอเๆเยอจุดแก่ที่สองเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวสีเห้าห้าสิบห้ากันแห่เบิ้งไทยยี่ส่วนนี้เด้อทุกคนก็แบบดี้มใจไอไอน้องห้าก็แบบว่าก็บบ๊อบมิวได้เบิ้งคือยิ้อขึ้นเลยเนาะหักตาลอยๆซื้อเนาะพี่น้องเนาะเออจะหอยจะหอยใส่เบิ้งก่อนนะโอเคโอก็ใส่พี่ 好嘛，来。

ไม่ต้องอ่ะเปียนหมดขัาน้าเด็กดนว 11年。入入 ไฟมันยุบขึ้นเยอะกันไหนี่เลยพดต้องห้องร่้มันเองห้อน่ไดโอ้โห้องค่อยๆได ឦ្លាស់វើនន់បន្ន់វើត្រូវើន្រាបារបស់សូវើ្រា คนเกคนกคนอกคนถคนถูกคนถูดคาถูคนถู้คนถ้กคนถูกคนดตอนนี้ก็เป็นเวกาูกคนถูกคนถูกคนถูกคนู่คนถู่เหถูกคนถูกคนถูนถันถูกคนกคนถกคนาูกคนถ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 ่กคนถูนถกคนนถูกคนถูกคนกคนถก่นนถูกินคกันก่อนนถูกคนกนนกคนถ้กนกนกนูนถูนถูกกู ก้องว่ากินปิ้งมาว่าซานว่ายอยไม่เสียทั้งทีว่ายอแกนีลีนี่วะเอาปกเส่อหารได้ใครถึงมาเดี๋ยวก็เนื้อตอนนี้มันจะมีอาหานได้สิใครข้านี่ อ่านังกระจบไปแล้วเนาะสำหรับการถ่ายทัมเวลาไลฟ์โซโมงเอ็มวีเพลงต้องบอเป็นยังอ<ฮ>ิสโกนับบี้ออนไลน์ของเฮาเนาะก็ขอขอบใจน้องซีแซนเนลไล่ไลน์น้องยูทูบเบอร์ซือสองซีแซนเนลเด้อนี่เด้อน้องใส่ละน้องใส่ทุนเนาะเพิ่นก็มาเป็นพระเอกเอ็มวีห้แล้วก็น้องสงการก็มาเป็นตัวไลนให้เนาะก็ขอเพระคุณไอโจ้ขอบพระคุณเบ,ณบอร์สุขสุคนที่ว่ามีส่วนสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือกันในการเฮตุเอ็มวีแล้วก็เบื้องล้างในครั้งนี้เนาะทุกคน เนาะแล้วก็ขอบใจมูนงซิตได้ไลที่ว่าพากันมาเนาะเดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิกินมีพี่น้องมากินมีอยู่แถวท่าหินแล้วก็สิพากันขคาโตกลับก่อนแล้บรนีาก็สิให้ทุกคนหันพักพนอนเนาะเพราะว่ามันกระดึกกระเดินเหลวตอนนีเนาะเออพี่นงตอนนี้เขาก็มีการแบบว่าอยากนอนเกิดึ้นนอกตอนนี้เนาะก็คือ,คอ มันสินเป็นเวลาตีหน well, ึ่งเล้ว่เขาเขามาเห้นนไปทรงแต่ละคนแต่ละคนเดียวลอยแล้วเนาะมาฮอนิกาเพ่งอะหทุกคนเคยได้ยินเลยๆที่วันนี้มาของตลอดเนาะมาสีทอนกินมันคือว่าเออไงกะสีบอกก่อนอื่นบดก็ตตองบอกซื้อเพลงก่อนซื้อเพลงตองบอเป็นยังเนาะห่น้นองภาษาอังกับแบบอิสค n นาเบีอะไรนะว่าวเกี่ยวกับความหักที่ว่า ที่ว่าจบไปแล้วแต่ว่าเฮาก็ยังคึ้นหอดอยู่ความหมายเนาะแล้วก็หลายคนก็สิงงว่าเอามาจากชีวิตจริงหรือยังบโบนะเป็นเพลงที่หู้ซึ่งว่าแต่งแต่งขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อในในมุมความทักหันกับโบดิคือแบบลอยเบิดลอยเบอร์เส้นขึ้นในเพลงอย่างเงี้ยสิหลายคนก็สิงง,งว่าโอ้ยเนี่ยจนโอ้ค่ะกจดเป็นโรคซึ่มสาวขึ้นในเพลงบ่กรบโบเนาะพี่น้องบอกะโ่ามื้อนี้ก็สิมีผู้สวยเฮาเนาะสิมีอ่า ลักลักนี่มีไอโจเล่าไต้เนาะพี่น้องนองเซิงไลยคนกับสิฮูเพิ่นขึ้นแยงเบาไปแล้วกาจอนร้วกาอ่าเฮียนเนาะพี่น้องทีมงานของไอโจมันมีสามคนแล้วก็มีน้องน้องก็คือมีน้องซิทแซนแอล้วกาหมูเพิ่นแล้วก็มีน้องการมาเป็นอ่าเขาเรียกว่านั่งรายเนาะนั่งนั่งรายเห็นไหนหนึ่งแล้วก็เข้าเองเนาะรวมแล้วก็โอ้เจ็ดแปดคนเนาะกันเนาะ ก็ขอขอบใจเนาะทุกคนที่ามาเห็นคลิปนี่ก็ขอขอบใจเซิ่งนก็ขอบใจพวกลิ้นเล่ๆให้ทุกคนไปพักผ่อนก็เลยว่าโบไดทายทีมงานไอจูเล่าไตตอนถ่ายเพราะว่าอยางให้ยแล้วพักผ่อนมันตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายโมงหนึ่งเลว้วเนาะก็เลยแบบฝ่าวไปส่งแต่ละคนก็ยังให้เห็นทั้งความตั้งใจของอ่าของหลงแหน,น,นว่าเออว่าว่ามากของเพลงแล้วก็อยากเห็นเพลงอีลีส่วนว่า มันสีดังหรือว่ามันสีบาดังมันสีมีคนฟังมีคนฟังบบเป็นยังเพราะว่าหูซึกว่าอยากเก็บไวเป็นความทรงจําแลก่อยากเฮ็ดในสิ่งที่หากเพราะว่าอยากเหตุดนแล้วอยากเหตุหลายปีตั้งแต่เด youtube ใหม่ๆก็บ่ทัน้ด้มีโอกาสบบไดมีทุนมีหอดเนะพี่น้องเนาะคือตอนนี้แบบว่าเอออาฮาก็โามไวน้อยนึงน้อยนึงน้อยนึงแต่แต่พูนแหละก็เลยหูซึกว่าเอออเหตุซะเพราะว่าอยากเหตุเต้ตอนเหตุ youtube ใหม่ๆ มันกับคาเฮ็ดเพลงอันาน,านั้นอันนี้เนาะคือตัวนี้กับไอโจก็เพื่อนกับสวยนํามันกับสีถึกลงนิดนึงนอะพี่น้งนอกนงอก,ก็ดีใจไลยกับขอเพราะคุณอ้ายที่ว่าเพื่อนแบบตั้งใจทายหายม่แต่เสียหาเบิงอีกเท่านึงนอกแงนี้นกับสิบปล่อยเพลงค่ะอยากแจงทานผู้ชมเอฟซีว่า สปอยไทยท่านวันที่1 0เดือน 10S หนีเดอ้อทุกคนเดอ้อจังได้กระถาฮเบิง่งครับส่งการ่2 n a e m น้องพี่น้องหรือว่าสองแนมอีกช่องหนึ่งบอได้ลงสองมีเด้อบอได้ลงสองอันน้องเน้มเชนแนวเฮ้าพะว่าบออยากให้มันปนกันขั้นมันเป็นเพลงแล้วก็อยากให้มันเป็นเพลงไปเลยอยากให้ทุกคนแบบว่ากดเขาฟังอ๋อกะสิมีเพลงอื่นนํามาเนอนาคตแนี่นองพี่น้องอย่าลืมเด้อเขาไปกดติดตามเน้มเนี่ยแล้วก็หวังว่า,วาทุกคนกะสี ฟังเนาะพี่น้องเนอลองลองล่อง,องเปิดใจฟังเมืองว่าสิเป็นยังไงกะห้งองบ่มงวนดอกใส่โอ้ต้นจูนสวยแต่ว่ามันเป็นเพลงที่เนมแต่งเองคันนะแล้วกัสิมีเพลงหลายๆเพลงไปเรื่อยๆถ้าว่าถ้าว่าทุกคนแบบเออมื่นวิวขึ้นไปก็ถือว่ามีคนฟังเฮาแล้วเนาะก,กันเนาะโอเค <c oughs> พี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อน้องเนี้ก็อยากเนาะนี่เองเลยสิพากันขอตัวภาคอนก่อนบ่ฮู้ว่าถ่ายดนปนี้กาใช้เวลา4-5ชั่วโมงในการถ่ายเนาะ เอาเจอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสำงหมรัเหมือนี้อย่าลืมเพลงต่องบอเป็นยัง baby is gonna be alright l คอยอยู่คนเดียววันนี้ในต่างสบายไปกับเขาเ a ี e yeah, t say goodbye โอ้เสียง,ง,องยอแอบวได้แล้วตอนนี้เหนื่อยล้วเหนื่อย้วโอเคพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย